Hello students สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชุมชนวัดขันเงินทุกคนนะคะ มาพบกับครูรัตน์อุบลรัตน์จันแก้วในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะมาทำแบบฝึกท้ายบทกันนะคะ Modular Revision of Assessment นะคะ เป็นแบบฝึกเก็บคะแนนท้ายบทนะคะ ประจำบทที่ 3 นะคะ Module 3 นะคะ Let's go shopping พร้อมที่จะทำกันหรือยังคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกเก็บคะแนนนะคะ เราลองมาทบทวนความรู้เนื้อหาที่เราได้เรียนมาในบทที่ 3 Let's go shopping กันก่อนนะคะว่าเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรบ้างจากบทนี้นะคะรัฐสรุปมาให้แล้วนะคะ ก็คือเรื่องที่ 1 นะคะ item of food container หรือลักษณะนามของอาหารนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหม มีจดไว้ในสมุดไหม หรือตอนทำแบบฝึกหัดเด็กๆจะเปิดดูในหนังสือก็ได้นะคะ item of food container ลักษณะนามของอาหารนะคะ เช่นน้ำเขาเรียกเป็นอะไรเอ่ย ช็อกโกแลตเขาเรียกเป็นอะไร หรือว่าแยมเรียกเป็นอะไร นั่นคือลักษณะนามของอาหารนะคะ หัวข้อที่ 2 คือ plural noun การเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์ รัฐตรวจสมุดในช่วงภาคเรียนที่ 1 นะคะ ตอนเก็บคะแนนก็เห็นแล้วว่าครูแก้วเนี่ยให้เรียนจด เด็กๆก็สามารถเปิดดูได้นะคะ หัวข้อที่ 3 ก็คือ ordering food talking about price ก็คือการพูดสนทนาในการสั่งอาหารนะคะ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับราคาของสิ่งของนะคะ แล้วก็หัวข้อที่ 4 ก็จะเป็นแบบฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนตอบคำถามนะคะ โอเค พร้อมหรือยังเอ่ยนะคะ เปิดแบบฝึกหน้า 32 33 ตั้งไว้เลยค่ะ Ready go to get your point นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำแบบฝึกเก็บคะแนนกันเลยค่ะ โอเค มาถึงแบบฝึกหัดเก็บคะแนนในข้อที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องราว vocabulary นะคะ ก็คือคำศัพท์นะคะ เติมคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ถูกให้นักเรียนเปิดแบบเรียนหน้า 28 ข้อที่ 1 ประกอบไปด้วยนะคะ มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับนักเรียนมากๆนะคะครูรัฐไม่เฉลยให้ ถ้านักเรียนสามารถหาคำตอบได้ถูกต้อง นักเรียนก็จะได้คะแนนนะคะ มีคะแนนถึง 15 คะแนนทีเดียวสำหรับข้อที่ 1 นะคะ ภาพที่ 1 เขามีเฉลยไว้ให้แล้วนะคะเขาเขียนว่าโคโค่ก็คือผงโกโก้นั่นเองนะคะ ภาพที่ 1 เป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆว่า เป็นภาพ yam นะคะ ลองหาดูซิคำว่า yam เป็นยังไง ข้อที่ 2 นะคะ เป็นภาพของอะไรคะ soup soup สะกดยังไงคะ เด็กๆลองเขียนดู ภาพที่ 3 เป็นภาพของ peanut peanut แปลว่าถั่วนะคะ เขียนและสะกดยังไงเอ่ยนะคะ เขียนได้ก็มีคะแนนนะคะ ภาพที่ 4 เป็นภาพอ้อยน้ำมันนะคะอ้อย ภาพที่ 5 เป็นภาพของโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตเติมคำศัพท์กันได้หมดหรือยังคะ เติมได้ครบ 5 ข้อก็เอาไปเลย 15 คะแนนค่ะ โอเค ต่อไปในส่วนของข้อที่ 2 นะคะ ก็ยังคงอยู่ในส่วนของ vocabulary อยู่นะคะ คือให้นักเรียนเลือกกากบาทหรือเลือกคำลักษณะนามให้ถูกต้องตามภาพนั่นเองนะคะ ดูภาพแล้วก็เลือกลักษณะนามให้ถูกต้องนะคะ ตามตัวอย่างคือดูภาพนะคะ a bottle อันนี้เรียกว่า a bottle of oil หรือว่า a glass of oil นะคะ สิ่งที่ถูกต้องก็คือ a bottle of oil นะคะมาดูข้อที่ 1 เป็นภาพอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่า a pot of yogurt หรือว่า a package of yogurt กันแน่คะที่เด็กเลือกคำตอบที่ถูกต้องกาลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ดูภาพนะคะ เขาเรียกว่า a carton of lemonade หรือว่า a can of lemonade ค่ะคือคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ดูภาพแล้วก็เลือก a bottle of jam หรือว่า a jar of jam ค่ะ Number 4 a box of chocolate หรือว่า a pot of chocolate กันแน่คะ And number 5 ดูภาพนะคะ อันนี้เป็น a cup of soup หรือว่า a bowl of soup เลือกคำตอบกันเสร็จหรือยังคะ ข้อนี้มี 10 คะแนนนะคะ โอเค ในข้อที่ 3 และ 4 นะคะ ก็จะยากขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นแบบฝึกหัดในส่วนของ grammar หรือไวยากรณ์นะคะ ก็คือให้นักเรียนเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของคำนามพหูพจน์ที่ถูกต้องนะคะจำกฎที่คุณครูแก้วสอนได้ไหมคะ มันมีอยู่กี่ข้อเอ่ย กฎข้อที่ 1 มีว่าคำนามส่วนใหญ่เราจะเติม s ได้เลยเมื่อมันมีจำนวนมากกว่า 1 ใช่ไหมคะข้อที่ 2 ว่าอย่างไรคะกฎข้อที่ 2 ก็คือคำนามที่ลงท้ายด้วย sh ch x o คำนามเหล่านี้จะเติมอะไรต่อท้ายคะ es ใช่ไหมคะ แล้วก็คำนามที่ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะ เราก็จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es คำนามที่ลงท้ายด้วย f เมื่อมันมีจำนวนมากกว่า 1 เราก็จะเปลี่ยน f ตัวนั้นเป็นอะไรคะ เป็น v แล้วก็เติม es ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคำนามอยู่อีกจำพวกหนึ่งก็คือพวก irregular noun นะคะ ก็คือคำนามที่มันไม่ปกติคือมันจะเปลี่ยนรูปไปเลยใช่ไหมคะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง foot ที่แปลว่าเท้า เวลาจะพูดถึงเท้าสองข้างเราก็จะเปลี่ยนเป็น feet คือการเปลี่ยนรูปจาก double O เป็น double E ใช่ไหมคะ เด็กๆลองเปิดสมุดดูตอนทำแบบฝึกหัดนะคะ มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะมาดูแบบฝึกของนักเรียนแต่ละข้อนะคะ มีตัวอย่างไว้ให้ เช่นคำว่า wash wash ลงท้ายด้วย ch ก็จะเติม es ตามกฎนะคะอ่ะมาดูข้อที่ 1 นะคะ mouse ครูจะอ่านออกเสียงให้แต่เด็กๆไปเขียนเอาเองนะคะ mouse คือหนูหนึ่งตัว แต่ถ้าเป็นหนูหลายตัวก็จะเป็นอะไรคะ mice ใช่ไหมคะ mice เขียนยังไงเอ่ย เขียนถูกต้องก็ได้คะแนนนะคะ ข้อที่ 2 box box ลงท้ายด้วย x เติมอะไรดี ข้อที่ 3 wolf wolf ลงท้ายด้วย f wolf หมาป่าหนึ่งตัวนะคะ ถ้าเป็น wolf หลาย ๆ ตัวหมาป่าหลายตัวจะต้องเขียนว่ายังไงคะ ข้อที่ 4 baby baby คือเด็กทารกหนึ่งคน แต่ถ้าเด็กทารกหลายคนทำยังไงคะ And number five จากชายเด็กหนึ่งคน เด็กหลายคนออกเสียงว่ายังไงเอ่ย ออกเสียงว่า children children สะกดยังไงคะ Number six foot อย่างที่ครูรัฐบอกเมื่อกี้ foot คือเท้าหนึ่งข้าง ถ้าเท้าสองข้างล่ะคะ อ่านว่า feet ข้อที่ 10 จะยากขึ้นเพราะว่ามันเป็นประโยคยาวๆใช่ไหมคะ แต่เขาเน้นตัวหนาไว้แล้วคำใดที่เน้นตัวหนาแสดงว่าคำนั้นคือคำนามที่เขาอยากจะให้นักเรียนเปลี่ยนรูปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง There are three glass on the table. มีแก้วอยู่ 3 ใบวางอยู่บนโต๊ะนะคะ เอาแก้วตัวนั้นมาทำให้อยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ ก็ Glass ลงท้ายด้วย ss ก็จะเติม es นะคะตามกฎนะคะ ข้อที่ 1 wolf ถ้านักเรียนทำข้อที่ 3 ถูก ตรงนี้นักเรียนก็จะสามารถเติมได้นะคะ Wolf have got big mouth หมาป่าก็จะมีปากใหญ่นะคะ wolf wolf หมาป่าหนึ่งตัว แต่ถ้า wolf หลาย ๆ ตัวเขียนยังไงคะ ข้อที่ 2 I'm buying two can of cola เปลี่ยน can หนึ่งกระป๋องให้เป็น can สองกระป๋องทำยังไงคะ Number three, there are three women in the room. Woman คือผู้หญิงหนึ่งคน ถ้าเป็นผู้หญิงสามคน จะเขียนยังไงเอ่ย Number four, the men are playing football. Man คือผู้ชายหนึ่งคน แต่ถ้าคนหลาย ๆ คนกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ ผู้ชายหลาย ๆ คนกำลังเล่นฟุตบอลอยู่จะเขียนแบบไหนคะ แล้วก็ number five, the baby has got two tooth. Two tooth. Tooth คือฟันหนึ่งซี่ แต่ถ้าเด็กทารกมีฟันสองซี่ จะเปลี่ยน tooth เป็นยังไงเอ่ยนะคะ ตอบได้ก็มีคะแนนนะคะ ข้อที่ 3 มี 12 คะแนน และข้อที่ 4 มี 10 คะแนนค่ะ ต่อไปในส่วนของ communication หรือว่าการสนทนาสื่อสารนะคะ จะให้เรียงบทสนทนาต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเนื้อหาก่อนว่าแต่ละประโยคแปลว่าอะไรนะคะ ดูในประโยคที่1นะคะ man ก็คือผู้ชาย ผู้ชายก็อาจจะหมายถึงเจ้าของร้านก็ได้นะคะ Can I help you? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม นั่นคือปกติเมื่อเราเดินเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะเจ้าของร้านก็จะพูดว่า Can I help you? มีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ Girl ก็คือเด็กผู้หญิงอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะมาดูแต่ละประโยคกันก่อน Here you are แปลว่านี่ไง ต่อไปนะคะก็เป็นประโยคคำพูดของเด็กผู้หญิงเหมือนกัน I would like a slice of cake, please. ฉันต้องการเค้กสักชิ้นหนึ่งแล้วต่อไปเป็นประโยคของผู้ชายนะคะ Thank you นะคะ ต่อไปก็เป็นประโยคของผู้ชายเหมือนกันนะคะ 2 pound นะคะ ก็จะเป็น 2 pound 2 ปอนด์นะคะ เป็นสกุลเงินของประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ เงินปอนด์นะคะ ต่อไปก็เป็นคำพูดของผู้ชายนะคะ Of course ได้สินะคะ Of course แล้วก็ต่อไปเป็นคำพูดของเด็กผู้หญิงนะคะ พูดว่าอะไรคะ How much is it? ราคาเท่าไหร่คะ ถามราคาใช่ไหมคะพร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง Listen, listen carefully นะคะมาดูซิว่าประโยคที่หนึ่งเขาขึ้นต้นให้อยู่แล้วนะคะ มีลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน ก็จะพูดว่า Can I help you นั่นคือเป็นประโยคที่ 1 อยู่แล้วนะคะ เป็นประโยคตัวอย่างด้วยอ่ะมาดูหมายเลข1ของเรียนจะเอาไปเติมที่ไหนคะพอถามว่า Can I help you ลูกค้าเดินเข้ามาก็เขาก็จะบอกสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็คือ I would like a slice of cake, please. I would like a slice of cake, please. ลูกค้าก็บอกความต้องการของตัวเองไปแล้วนะคะ ใส่หมายเลข1ลงไปที่ I would like a slice of cake, please เลย ประโยคที่2นะคะก็จะเป็นการสลับกันพูดกันไปมานะคะ เมื่อลูกค้าบอกความต้องการแล้ว ต่อไปเจ้าของร้านก็บอกว่า of course ประโยคที่2ใส่เลข2ลงไปนะคะ of course หมายเลข3ต่อไปเขาก็จะพูดอะไรต่อไปคะต่อไป girl ก็พูดว่า How much is it? นะคะ แล้วก็ผู้ชายก็จะตอบว่า 2 pound เป็นหมายเลข4นะคะ หมายเลข4พูดว่า 2 pound หมายเลข5นะคะ The girl here you are นี่ไง ส่งเงินให้นะคะ Here you are แล้วก็ต่อไปแมนก็จะพูดว่า thank you เป็นประโยคที่ 6 นะคะ เสร็จสิ้นหรือยังเอ่ย ต่อไปจะเป็นในส่วนของแบบฝึกทักษะการฟังนะคะ listening ตั้งใจฟังและเลือกคำตอบให้ถูกต้องกันนะคะ Listening and choose ฟังและเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ดูตัวอย่างในข้อตัวอย่างนะคะ เป็นภาพ oil ฟังบทสนทนานะคะ How much is a bottle of oil? It's £2.15. £2.50. No, £2.15. £2.15 คือข้อไหนคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องกันเลยนะคะ £2.15 2 ปอนด์นะคะกับ 15 เพนใช่ไหมคะ 15 นั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง โอเค มาดูในบทสนทนาที่ 1 นะคะ เขาสนทนากันเรื่องอะไรเอ่ย ราคาของอะไรคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ How much is a package of cocoa? How much is a package of cocoa? 87 pence. 87 pence. Yes, that's right. A package of cocoa is 87 pence. คือข้อไหนคะ 87 pence คือคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ บทสนทนาที่2นะคะ จะเป็นสนทนากันในเรื่องของอะไรเอ่ยดูภาพแล้วตั้งใจฟังดีๆนะคะ How much is a pot of yogurt? How much is a pot of yogurt? It's £1.46. It's £1.46. 46 pence. No, no, £1.46. คือข้อไหนคะ 1.46 pence คือคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นการสนทนา3ราคาของอะไรเอ่ย ตั้งใจฟังดีๆนะคะ How much is the box of chocolate? How much is the box of chocolate? It's £2.80. It's £2.18. £2.80. No, no, £2.18. อันไหนคะที่มีความหมายว่า £2.18 เลือกคำตอบที่ถูกต้องกันเลยค่ะ และในตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของแบบฝึกอ่านแล้วก็เขียนตอบคำถามนะคะ Look, read and write yes or no นะคะ อ่านเรื่องแล้วก็เขียนตอบคำถามว่า yes หรือ no นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเรื่องกันก่อนนะคะ บทนี้เราเรียนเรื่อง bazaar จำได้ไหมคะ bazaar แปลว่าอะไรตลาดนัดใช่ไหมคะ ตลาดนัดในโรงเรียน เพราะฉะนั้นแบบฝึกอ่านของนักเรียนก็ยังคงอยู่ใน School Bazaar เหมือนเดิมนะคะ มาดูซิว่านี่โรงเรียนอะไรนะคะ ฟังเรื่องราวดีๆ แล้วเดี๋ยวจะได้เลือกตอบอย่างถูกต้องนะคะ Welcome to our school bazaar ยินดีต้อนรับสู่ตลาดนัดโรงเรียนของเรานะคะ On Saturday 20 September at 9 o'clock นะคะ ในวันเสาร์ที่ 20 กันยายน เวลา 9 โมงนะคะ You can buy books and CDs at our bazaar นะคะพวกเธอสามารถซื้อหาหนังสือนิทานหนังสือการ์ตูนแล้วก็ซีดีต่างๆ ได้ที่ตลาดนัดโรงเรียนของเรา Come and try our delicious fruit cake นะคะ แล้วก็มาลองชิมเค้กผลไม้ของโรงเรียนเราดูนะคะ We have got parents for you too. แล้วก็มีสำหรับผู้ปกครองของพวกเธอด้วยนะคะ Just try อย่าลืมมานะ And guess how many pea in the jar. อันนี้น่าจะเป็นเกมการละเล่นของเขานะคะ ก็คือให้ทายว่ามีถั่วอยู่เท่าไหร่ในกล่องนะคะ Wins a box of chocolate. ถ้าใครชนะจะได้ช็อกโกแลตไปหนึ่งกล่องนะคะ Don't forget come join us. อย่าลืมมาร่วมสนุกกับพวกเรานะ นั่นคือเนื้อหาตามแบบฝึกอ่านของนักเรียนนะคะ ต่อไปเป็นคำถามนะคะ แล้วก็ให้เลือกเขียนตอบว่า yes หรือ no นะคะ ตามตัวอย่าง มาดูตัวอย่างกันเลย The bazaar is at 9 o'clock ใช่ไหมคะถ้าใช่ก็เขียนคำว่า yes เลยนะคะ Number one, you can buy book at the bazaar. ใครที่ไปเที่ยวที่ตลาดนัดโรงเรียนสามารถซื้อหนังสือได้ไหมคะ มีไหมคะในข้อความ ถ้ามีก็ตอบ yes ถ้าไม่มีก็ตอบเขียนตอบ no ค่ะ Number two, you can buy CD too. แล้วก็สามารถซื้อ CD เพลงด้วยใช่ไหม สามารถซื้อได้ไหมคะที่ตลาดนัดโรงเรียน แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ You can try their chocolate cake. จากประโยคนะคะ You can try their chocolate cake แล้วก็ที่ตลาดนัดโรงเรียนมีช็อกโกแลตเค้กขายไหมคะ ถ้ามีก็ตอบ yes ถ้าไม่มีก็เขียนตอบว่า no นะคะ Number four, there are pea in jar แล้วก็จะมีเกมทายถั่วในขวดโหลด้วยใช่ไหมคะ มีไหมคะ ถ้ามีก็ตอบ yes ถ้าไม่มีก็ตอบ no ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ You can win a game. แล้วก็พวกเธอสามารถชนะเกมได้ใช่ไหม สามารถชนะได้ไหมคะ นะคะ เลือกตอบกันเลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกเก็บคะแนนของนักเรียนทำเสร็จกันหรือเปล่าคะเอามาส่งครูรัฐแล้วครูรัฐจะได้ตรวจแล้วก็ให้คะแนนให้กับนักเรียนนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอการสอนในเรื่องของการทำแบบฝึกเก็บคะแนนให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้คะแนนเต็มร้อยในแต่ละบทที่นักเรียนได้ทำนะคะ เพื่อเป็นคะแนนเก็บในปลายภาคให้กับนักเรียนนะคะ โชคดีนะคะ แล้วก็ don't forget to take care of yourself. See you next time นะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย see you ค่ะ